พี่ปานพี่ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว
พี่ป่านพี่คิดถึงฉันไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้ว
อื้อหือพรุ่งนี้เราจะได้เจอกันไหมคะ จริงนะ
พ่อ พ่อ พ่อรีบๆกลับมานะ กลับมาเร็วๆนะพ่อ นะ นะพ่อนะ
จ้ะพิมพ์เดี๋ยวพ่อจะรีบกลับบ้านนะแล้ว แม่เขาล่ะตอนนี้แม่อยู่ไหนอะเมื่อกี้เหมือนพ่อได้ยินเสียงแม่เลยนะ
พิมพ์ เสียงใครอ่ะ
อ๋ออ๋อ เปล่าค่ะ พิมพ์กำลัง เรียนออนไลน์อยู่อะค่ะ
พี่ป่านพี่รักฉันไหมคะ อืมอืมฉันฉันก็รักพี่นะ เจอกันนะคะ พี่ปันพี่ดูสิไอ้ผัวนางโง่ของฉันน่ะให้เงินมาเยอะเลยอะพี่อยากได้อะไรพี่บอกฉันเลยนะ
โห ก็มือถือพี่มันก็เก่าแล้วพี่อยากได้มือถือใหม่พอดีเลยแนท
ได้สิคะแต่ว่าต้องขอบคุณไอ้หัวหน้าโง่ของฉันนะที่อยู่ตั้งไกลแสนไกลแต่ก็ยังโอนเงินมาให้ฉันใช้แบบนี้ทุกเดือนแบบสบายๆเลยอะ
ถ้าอย่างนี้เราก็ได้เงินมาเรื่อยๆเลยสิ
ถูกต้องเพราะว่าฉันได้แบบเนี้ยมาสิบกว่าปีละพี่บันพี่ได้โทรศัพท์ใช่ไหมไปซื้อกันเถอะค่ะไปเลย
จ้าจ้าจ้าเอาไอโฟนสิบเจ็ดเลยนะ
เอ้ยสิบแปดก็ได้
แม่
อะไรอีกละ
คือว่า หนูขออะไรหน่อยได้ไหมคะ นี่คือรายการที่คุณครูให้ซื้อก่อนเปิดเทอมค่ะ
หมดนี่เลยเหรอ รายจ่ายฉันมีตั้งเยอะตั้งแยะฉันไม่ซื้อให้แกหรอก
แต่แต่ว่าพ่อส่งเงินให้แม่เยอะเลยไม่ใช่
ฉันจะซื้อให้แกแค่สมุดกับปากกาก็พอ
แต่ว่าแม่
นี่ ขึ้นห้องไปเลยไปถ้าแกยังพูดอีกนะฉันจะไม่ซื้ออะไรให้แกทั้งนั้น
เฮ้ย กลับมาบ้านสักที เอ้า ที่รัก คุณแต่งตัวสวยแบบนี้คุณจะไปไหนเหรอ
อ๋อเปล่าค่ะฉันก็แค่อยากจะแต่งตัวสวยๆอยู่บ้านแค่นั้นเองอะ
อ๋อเหรอ แปลกจังแต่ช่างมันเถอะ แนทผมคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ คุณรู้ไหมว่าผมเดินทางกลับมาหาคุณเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนแถมยังนั่งรถไฟอีกอะ
งั้นคุณงั้นเอาอย่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวคุณเนี่ยขึ้นไปพักก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวฉันเนี่ยเก็บกระเป๋าให้
ขอบคุณคุณมากๆนะ
พ่อเป็นยังไงบ้าง
คือว่า พ่อไปถามกับธนาคารเข้ามาแล้วอ่ะ เขาบอกเงินในบัญชีเนี่ย เหลือศูนย์บาท พ่อไม่เข้าใจเลยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะตลอดเวลาสิบปีที่พ่อทำงานอ่ะพ่อก็เอาเงินที่ได้อ่ะ โอนใส่ในบัญชีนี้ตลอดเลย แต่ ทำไมตอนนี้มันเหลือศูนย์บาทพ่อก็ไม่เข้าใจอ่ะ
พ่อคะ หรือว่า แม่จะแอบกดไปหรือเปล่าคะ เพราะเวลาที่พ่อไม่อยู่บ้านเนี่ย แม่ชอบแอบคุยกับใครก็ไม่รู้ แล้วก็ไปเที่ยวด้วยค่ะ หรือว่าแม่จะมีชู้คะ
นี่ นี่พวกแกสองคนทำอะไรอ่ะฮะ แนทออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น็อตฟังฉันอธิบายก่อนพี่น็อตเดี๋ยวก่อน
ยังมีอะไรต้องฟังอีกแนทตอนนี้ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วเรื่องที่เธอเนี่ยถอนเงินบัญชีของฉันไปทั้งหมดเพื่อไปใช้ไก่ชู้นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ก็ พี่ไม่ยอมอยู่กับฉันอ่ะฉันก็แค่เหงาอ่ะฉันต้องการใครสักคนแค่นั้นเองอ่ะ
ต้องการใครสักคนนี่นะ เธอเลิกแก้ตัวสักทีเถอะแล้วก็หยุดโบยความผิดมาให้ฉันได้แล้ว ออกไปจากบ้านฉันซะแล้วก็พาชูเนี่ยออกไปด้วย
ไม่ไปอ่ะ ยังไงฉันก็เป็นแม่พิมพ์พิมพ์ยังต้องมีแม่
ที่มาตอนเนี้ย เธออยากมาเป็นแม่พิมพ์เลยว่างั้น ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพิมพ์เนี่ยฉันจะเป็นคนเลี้ยงเองส่วนเธอเนี่ย ฉันบอกไว้เลยว่าเธอจะไม่มีทางได้เห็นหน้าพิมพ์อีก ออกไปซะ ออกไป ไม่เป็นไรนะพิมพ์ในต่อไปนี้พ่อจะเลี้ยงลูกเอง